สโมสรอย่างมอลบี้จากทีมหมู่บ้านซึ่งมีประชากรไม่ถึง 1,500 คนครับ พวกเขาได้สร้างประวัติศาสตร์พลิกล็อกคว้าออสเวนคานแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศสวีเดน โดยที่แชมป์นี้ครับถือได้ว่าเป็นแชมป์แรกบนลีกสูงสุดของสโมสรเลย โดยฐานะของมอลบี้ครับ พวกเขาขึ้นรั้งจ่าฝูงของลีกสูงสุดสวีเดนตั้งแต่ช่วงกลางซีซั่นหรือในช่วงเดือนกรกฎาคม และนับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ มอลบี้ FC ก็สามารถบุกไปเอาชนะโกเตบอก ทีมคู่แข่งมาได้0-2 มันทำให้แต้มของพวกเขานั้นทิ้งห่างฮามาบี้ผู้ตามมาถึง 11 คะแนน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าฮามาบี้นั้นไล่ไม่ทันทำให้มอลบี้การันตีคว้าแชมป์ออสเวนคานแม้ว่าเกมการแข่งขันในลีกครับจะเหลืออีกถึง 3 นัดก็ตาม และตลอด 27 เกมแรก ทีมของอันดรอส ทอสเตนสันซึ่งมีทางด้านของยาสเปอร์ กุสตาฟสันเป็นกัปตันทีม พวกเขาสามารถนำทีมแพ้แค่เพียงครั้งเดียว ชนะ 20 เสมอ 6 และเก็บได้ถึง 66 คะแนน ซึ่งถ้าหากฐานะของมอลบี้ครับชนะ 1 หรือเสมอ 2 นัดในช่วงที่เหลือ มันก็จะทำให้พวกเขาครับทำลายสถิติแต้มสูงสุดตลอดกาลซึ่งทางโมโมสโมสรยักษ์ใหญ่ของประเทศ เคยทำไว้สูงสุดได้ถึง 67 คะแนนในปี 2010 ซึ่งนอกจากนี้ครับเหล่าบรรดากำลังสำคัญที่ช่วยให้ทางมอลบี้ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ ก็มีทางด้านของอักเซลโนเรนกองหลังที่เพิ่งถูกทีมชาติสวีเดนนั้นเรียกติดทีมชาติ รวมถึงอับดุลลาอิกบาลแนวรับกัปตันทีมชาติปากีสถาน และแน่นอนครับว่าการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศสวีเดน พวกเขาจะได้โควตาไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกในฤดูกาลหน้า ซึ่งนี่ครับก็จะถือเป็นครั้งแรกของสโมสรที่ได้เข้าร่วมฟุตบอลยุโรปเช่นกัน อย่างไรก็ตามถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีก่อน มอลบี้ก็ตกชั้นในระดับดิวิชั่น 4 แต่หลังจากนั้นครับ พวกเขาก็เลื่อนชั้น 2 ครั้งติดในปี 2018 และปี 2019 พวกเขาก็ก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ ซึ่งสื่อในประเทศได้ระบุว่าแชมป์ของมอลบี้คือเรื่องพลิกโลกที่สุดตั้งแต่ลีกสวีเดนก่อตั้งขึ้นมา ขณะที่บางส่วนครับเปรียบเทียบผลงานของเขาเหมือนกับเลสเตอร์ซิตี้ในชุดที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2016 นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I feel incomplete. So if you